ตั้งไข่ล้ม
หนึ่งสองสาม
โดดโชว์
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม ช้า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 
เป็นดาราหน้ากล้องหน่อย
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
โอ้โห โอ้โห
หนึ่งสองสามเป็นนักกระโดดสูงเอ้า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 
ฮึบ โอ้
หยดตรง
เอ้าเอ้า
กระโดดแล้วก็หยุดด้วยนะเออ
เอ้า
โดดท่าใหม่ด้วย
เออท่าใหม่
ฮึบ ฮึบ ฮึบ
หนึ่งสองสาม
ฮึบ
อันน่าคาราเต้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 
กระโดดฮึบ อาจารย์
คาราเต้หนึ่งสองสาม
ฮึบโอ้โหออกกำลังกาย
เขาไม่เหนื่อยอะเราเมื่อยแขน
เอ
เออคาราเต้คาราเต้
อ ฮึ
ตั้งท่าด้วยนะโดดแล้วตั้งท่าแล้วนะ
ฮึด ฮึดโอ้โหฮึดนี่
นั่น
โดดเป็นผีกิน
ฮึบ ฮึบนี่
คาราเต้
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
ฮึบนี่หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
ฮึบนี่มี stop ด้วยนะ
หนึ่งสองสาม
ฮึบนี่โอ้โห
หนึ่งสองสาม
ฮึบโอ้โห
ช้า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 
โอ้
ยืนตรงแนว
เวลาเขาไปกลับมาถาม
อะไรยัง อายุ
อะไรยัง
ปานวันนี้เอาอะไรไปโชว์ยาย
วันนั้นโชว์อะไรนะโอ้โหโอ้โหท่าอะไรเนี่ย
ช้าช้ากันอายุไหม